สวัสดีค่ะพี่ๆมาค่ะเมนูวันหยุดนะคะเฮาสิมาเฮ็ดเนื้อชายโครงตุ๋นเห็ดหอมค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อชายโครงนะคะติดกระดูกค่ะ นี่ค่ะ ประมาณกิโลสองเกือบกิโลกว่าๆนะคะ ส่วน เครื่องเทศก็สิมีเซเลอรี่ รากผักชีแล้วก็ใบเตยมัดพันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะคือ เครื่องเทศค่ะเอาไปคั่วให้เขาหอมก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดหอมสดค่ะมาค่ะมาลงมือต้มกันเลยบาดนี้ นี่ค่ะใส่เครื่องที่เราคั่วแล้วลงไปนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยใบเตยขึ้นฉ่ายแล้วก็รากผักชีค่ะ ก็ตามด้วยเนื้อเฮาเลยนะคะ บ่ทันได้ปรุงนะคะบ่ทันได้ใส่เกลือใส่หยังเพราะว่ากระดูกเอาไว้ให้น้องซ่าๆนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็เดือดพุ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 ดแล้วนะคะ เราก็สิมาใส่เกลือลงไปค่ะ ปรุงรส เกลือนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ หอมใบเตยหอมหอมคักค่ะ จากนั้นก็เป็นซีอิ๊วดำนะคะ สีสันนิดนึงหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า จากนั้นก็จะเป็น น้ำมันหอยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกะเอานะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วย ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาจ้า น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะโอ้ยหอมใบเตย จากนั้นก็สิตุ๋นเขาไว้ไป จนว่าเขาเปื่อยนะคะ นี่ค่ะ ช้อนฟองเขาออกน้ำเรื่อยๆนะคะอันนี้พัดช้อนออกแล้วนะคะ หอมจริงๆอ่ะบ่มักดอกอันนั้นนี่แต่มันเป็นสูตรเนาะต้องใส่ นี่ค่ะ ปิดฝาค่ะรอเขาเปื่อยแล้วเราสิมาใส่เห็ดหอมกันนะคะ มาค่ะตอนนี้เนื้อเขาก็ เปื่อยแล้วนะคะ เราสิมาใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็จะเคี่ยวจนว่าให้เขาน้ำน้ำของงวดเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อ ชายโครงตุ๋นเห็ดหอมสดนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย เสียง เจ้านาย เบิ่งหนังทีวีค่ะนี่ค่ะ ปิดฝาตุ๋นเขาไว้ค่ะ พัดสิตุ๋นเขาไว้จนว่าน้ำเขางวดนะคะ น้ำจิ้มก็เฮาสิมาเฮ็ดทีหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะทุกคน ปิดฝาตุ๋นเขาต่อค่ะ เบิ่งค่ะพี่ๆ เป็นตาแซ่บบ่คะ เดี๋ยวพัดจะจะเฮ็ดน้ำจิ้มเอ่อ น้ำจิ้มราดเขานะคะ น้ำจิ้มจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ถ้าเหลือเขาก็จะเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ อันนี้ใส่เห็ดหอมจุๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะมาตักเสิร์ฟกันกำลังสิปั้นน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ อุ้ยนุ่มค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ ตักใส่จานกัน มาค่ะ มาตักเสิร์ฟกัน นี่ค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ พร้อมน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวซีฟู้ดค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชี กับน้องเมย์และน้องซาซานี่จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ